สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ท้องสุขพุทธถึกดวงจันทร์ ตะวันทองพามาเมืองบักมะละกอปลูกเองครับ เห็นว่าครับมะละกอปลูกเองนี่ต้นหนึ่งครับนี่ต้นนี่ มีบักพงบักพริก มาเบื้องต้นนี่น้ำครับ นี่กระดอกต้นแคครับ มืดมืดตัดมันถิ่มมันเป็นภาคมันใหญ่ขึ้นกำลังใหญ่เห็นนะครับผมกินดอกมาเบื้องต้นพี่ครับดกบ่ต้นมะละกอ นี่อีกต้นหนึ่งครับข้างศาลพระภูมิ นี่ ดกว่าพี่น้องป้องปาย <laughs> โอ้ยหายไข่แล้วงั้นไข่เป็นเดือนพี่น้องป้องปายเอ้ยนี่ก็ต้นหนึ่ง นี่พี่น้องป้องปายนี่ ไข่ว่างั้นไข่ไข่ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วไหมพี่น้องป้องปาย เออ ตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้ว จนว่า มาเมื่อนี่ไข่หน้านี่ต้นที่สามนี่อืม นี่แหละ ไข่วัดไปจูบปากผู้สาวมาที่ละเท่าแล้วไปดื้อเรื่องดังอะจูบปากเขามาแล้วมันติดบัตรเขาตี ใส่ถุงอยู่หาสั้นพวกนั้น ไปเที่ยวหวยบงน้อง ไปเสียผู้บ่าวเต้จูบปากเขาพร้อมมันกึดกึดไข่ตั้งแต่พุ่นมาเลยบ่ได้จูบปากแล้วไข่วัดไงหมด ส่งเลยมาโชว์ต้นมะละกอยบางแต่ต้นลกดก <laughs> ไข่ผมจะเบาได้นะแต่ว่าคลิปที่ลงไปแต่ละคลิปละคลิปก็เป็นสต็อกมันเถอะแต่กับเพราะอะไรแต่ว่ากับบ่บ่มีอารมณ์เบาแต่มื้อนี้มันก็ดีขึ้นแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมาถ่ายเบิ่ง เออมาเลยมาถ่ายเบิ่ง ไปเที่ยวห้วยวังน้องเมาเตี้ยอืมเมาแล้วครับ พูดแล้วแต่พูดแล้วบักโดน จูบปากเขาที่เลยไปเซิงเขาเนี่ยโอ้ยมันติดบัตร ติดวัด มันเงินมากหลายพันมันซื้อมากินเอง นะไปหาหมอหาหมอเพิ่นเอาเท่าใดก็ต้องให้เพิ่นบ่ไปโรงพยาบาลนั่นเสียไปแต่คลินิกดวงจันทร์ ตะวันทอง จนอยู่แต่ว่าใครไปโรงพยาบาลมันโดนโรงพยาบาล ไปคลินิกแบบอยากได้ยาหยังก็ได้รวดนะ <laughs> เออมามึงต้นมะละกอ วันนี้พอหายไข้มันสองสามมื้อนี่ตู้ลำโพงพี่น้องมองไปเออตู้ลำโพงบักแบบดี หนูเขาไปไข่ใส่ตู้ลำโพงแบบนึงมันจะมีหูจองปองอยู่ มีหูระบายลมขับเบรกนะหนูเข้าไปไข่ใส่ไปออกลูก ว่ามันหนูไปเอาลูกซิบัดนี้งูพร้อมเขาก็บ่หูหมาไปกัดจนเละมืดเขาก็โอ้ยก็บ่ตีหมาหรอก ด่าแต่คนอยู่บ้าน ผัดมาเบิ่งคักว่าซั่นเห็นหนูเคาะลำโพงบ่นี่งูอยู่ในหันพร้อมโดดออกหลังกระแทกเก็บหลังอยู่นี่ ห้ามือโอ้ยเป็นแนวเป็นพี่น้องป้องปายเอ้ย เออไข้หวัดหายมาเก็บหลังย้อนงูงูงูตัวน้อยๆว่ามันงูตัวเก่าน่ะว่ามันเอาไปปล่อยแล้วมันมาอีกมันโดดสวบค้างเลยมันอยู่ในตู้ลำโพงอ่ะ ตุกกะมะก็หงายตุกกะมะกระโดดออกก้นก็จีทังสิปูนมาเนี่ยโอ้ยเออมาหันก็ไปสีเขาก็ไปเซิงเขาก็ไปจูบปากเขาเป็นบาดเสียหายแล้ว พ่องูอีกลำโพงก็เสียลำโพงกับเขากับบริจาคมันออกซื้อกับบักหลายพันหมดละ <laughs> แต่มีลำโพงใส่ลำโพงหน่อยๆอัดไปกับ ซี พี ยู ไฟบ่พอมานี่โอ้ยมันดังเกิดเกิดจะเป็นตาลิโตนคอมมัน ซ้ำเนี่ยมาบอกพี่น้องป้องปลายมาทายบอกหุ้งเบิ่งไข่ก็ดีขึ้นเดี๋ยวตาหลังมันนี่ เสิงกับว่าท่านไหนปานไหนดอกมัน <laughs> ว่ามีหม่องเสิงก็ไรปวดหลังมันโดดหนีงูแม่มันโดดสวบค้างแมวก็นั่งที่กลมๆเบิ่ง โอ้ยมีแต่แนวไข่ที่ผู้ใดแซงเวียนแซงกรรมครับ <laughs> ต่อไปนี่สี่เสิงนี่พอจูบปากแผวโลดมันเดี๋ยวต้องหัวนมก็พอพี่น้องป้องปลายเอ้ย <laughs> เอาคลิปนี้มาบอกข้าวบอกข้าวเนี่ยหายดีแล้วล่ะสิไปกินเหล้ากินยาแถวแถวบ้านเสียพุทธโย <laughs> ไม่ได้ไปกิน งานศพมัน วัดพานวัดที่ไปนะก็ใครนะถ้าพูดละไม่ได้ไปเลย ยังก็ อุ้ยสาไก่คือตุ้ยสาไก่นะไม่ได้ไปเลยถ้าพูดละใครก้อนก้อนนั่นสองมื้อ พี่น้องปองไปหรือไม่ได้ไปงานศพพ้นสนิทมิตรสหายเลย เอาสำเนียงนะครับเนาะพอกันคลิปใหม่มาบอกข่าวบอกข่าวว่าสุขภาพแข็งแรงสี่ได้แล้วคือเก่าเด้อ